สวัสดีครับน้าตี๋ฟิชชิ่งนะครับผมตอนนี้ก็ อยู่ที่หมายธรรมชาตินะครับผม ตกปลาด้วยชิงหลิว ภายในห้านาทีจะได้ปลากี่ตัวนะครับผม วันนี้ใช้คันอยู่ที่ระยะ ห้าจุดสี่ นะครับตกเป็นไม้ตายเนาะ โอ้โหไม่โดนครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร ครับมาลุ้นกันต่อที่ไม้ต่อไปนะครับ ห้านาทีได้ปลากี่ตัวนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ที่ยากนิดนึงนะครับค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองนะ อาจจะต้องสามารถ ค้นหาปลาภายในห้านาทีนะครับให้ได้ ยากอยู่นะ ยากอยู่ครับยากอยู่ แต่ก็จะพยายามครับ วิ่ง โอ้ยนึกว่าปลาใหญ่ครับ อาการไหลแบบสวยงามมากๆ แต่ก็ไม่โดนครับไม่โดนอะไรเลย ผ่านไปแล้วสามนาทีครึ่งนะครับ สามนาทีครึ่งผ่านไปก็ยังไม่เจอตัวนะครับ <coughs> เจอแล้วครับ เจอตัวแล้วครับ เฮ้ยปลาตะเพียนครับ ผมเจอปลาตะเพียนแล้วครับ สวยครับไม้นี้อุ้ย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 โอ้โหตัวเบ็ดเกี่ยวมือ คือเบ็ดเบ็ดมันค่อนข้างเล็กนะครับนี่ฮะเจอปลาตะเพียนแล้วครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวก็ตายจนได้นะ นี่ครับ สวยงามครับผม เบ็ดมันตัวเล็กครับ เขาก็เลยหลุดนะ โอเคยังมีเวลาอยู่ครับ ยังมีเวลาอยู่ ก็ปลาตะเพียนเข้าก็ถือว่า เออ เป็นลางที่ดีนะครับ เป็นลางที่ดี เพราะว่าปลาตะเพียนเนี่ย ถ้ามันเข้ามันน่าจะเข้าเป็นฝูงนะครับ ก็อาจจะมีตัวต่อไปครับ ผมจะรู้สึกดีใจเป็นพิเศษนะครับ เวลาที่มาตกปลาที่หมายนี้แล้วก็เจอปลาตะเพียนนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าปลาตะเพียนเนี่ยเป็นปลาที่แบบ กินเหยื่อได้ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ คือการกินเหยื่อของเขาเขาจะไม่ลีลาครับเขาจะดึงพรวดเดียว ซึ่งมันแตกต่างจากปลานิลมากๆเลยนะครับปลานิลเนี่ยมีการกินเหยื่อที่ค่อนข้างจะละเอียดมากๆ นี่ก็น่าจะโดนแล้วนะครับผมรู้สึกว่าทุ่นมันแบบมีการแปลกๆนะครับ จะลองวัดดู ไม่โดนครับ